สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมาให้ดาวโจนส์แนวทางสิบบนเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้ วันสุดสัปดาห์ ขอให้เฮงเฮงปังปัง ตัวนี้เป็นแค่แนวทาง เลขที่น่าจะมานะคะ เลขที่น่าจะมาก็ประมาณนี้นะคะ นะ เลขมีถูกมีผิดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังตัวนี้เจาะให้เด่นๆนะคะ สิบบนแม่นๆตัวนี้เลยนะคะ สามตัวก็ใส่ไปที่ศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์หนึ่งห้า ศูนย์หนึ่งหกนะคะ ศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์ห้าหก ศูนย์ห้าสี่นะคะ นี่ค่ะเลขที่น่าจะมานะคะ วันนี้ขอฟันที่หนึ่งนะคะ หนึ่งรองห้าค่ะ นะคะ ตามนี้เลย ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้บุญมาวาสนาเกิดนะคะ เป็นพรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นวันที่สิบเก้านะคะ พรุ่งนี้เช้าก็เป็นวันที่สิบเก้านะคะ นะ ดูวันที่ให้ดีนะคะ บางคนก็เล่นผิดวันก็ดวงดีก็ไปโดนนะคะ นะ เลขก็จะมาประมาณนี้แหละนะคะ ขอให้ปังๆเฮงๆนะ พรุ่งนี้เช้ารวยๆค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย